โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาที่เกมสาวถ้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อน ก็วันนี้นะทุนมาที่ เจ็ดพัน บาทนะเพื่อนนะ เดี๋ยวจะซื้อ ฟรีสปินละกันเนาะ เท่าไหร่ดีอ่ะเดี๋ยวขอปั่นเองก่อนนะคะ bet หกสิบ บาทนะเพื่อน ขออนุญาตเปิดเทอร์โบนิดนึงนะ วันนี้ขอมาเร็วไปเร็วนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอปั่นเองสักนิดนึงก่อนแล้วค่อยไปซื้อเนาะ โอ้โห มาเข้าเรื่อยๆ ได้มา ห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาท ปึ๊บ ปั่นเองจะ work หรือเปล่า มา bet ละร้อยไปเลย โอ้โห มา มา บวกมา สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่รับชมรับฟังคลิปนี้อยู่นะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยเนาะ นะคะ โห ทำไมมันไม่แบบ ไหลยาวๆ นี่เล่นเป็นละร้อยเลยนะคะ เฮ้ย โอ้โห scatter เข้าเองนานเพื่อน bet ละหนึ่งร้อยเลย โอ้โห มา นี่แหละ ขอแบบหนักๆเลยนะคะ bet ละหนึ่งร้อยบาทนะคะเพื่อนๆนะ แล้วก็ scatter เข้าเองแบบไม่ต้องซื้อเลยนะคะ จะได้หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เฮ้ย โอ้โห สามพันสองร้อยสี่สิบบาทเลย มาอีกนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท เฮ้ย รอบนี้วายมาปึ๊บ สองพันหนึ่งร้อยบาทนะคะเพื่อน บวกมาอีก หกพันสี่ร้อยแปดสิบบาทเลยนะคะ โอ้โห ดอกเดียวได้มา หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเลย อื้อหือ แป๊บเดียวนะ ก็ได้กำไรมาแบบ เท่าตัวเลยนะคะเพื่อนนะ แล้วก็ไม่ต้องซื้อด้วยนะคะ ยังบวกมาเรื่อยๆ โอ้ย สามพันหกร้อยบาทนะเพื่อนนะ มาอีกรอบเดียวเท่านั้น อีกรอบเดียว โอ้โห เก้าพันเจ็ดร้อยบาทเลยนะคะ รอบนี้ มีอีกไหม โอ้โห หนึ่งหมื่นสามร้อยหกสิบบาทนะคะเพื่อนนะ เอาทุนมาแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะ เข้าฟรีสปิน bet ละหนึ่งร้อยบาทนี่ได้มา สองหมื่นเจ็ดพัน เลยนะคะเพื่อน โอ้โห ตอนนี้มีอยู่ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาทเท่านั้นนะนะ ก็ เอาไงดีเลิกเล่นเลยดีไหมนะคะ เอาทุนมาแค่ เจ็ดพัน นะ ตอนนี้กำไรแบบ โคตรเยอะอะนะคะ ถ้าเพื่อนนะชื่นชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะคะ พอแค่นี้แหละนะคะ ได้กำไรมาแบบหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเลยนะคะ นะ